มึงโทรมึงจ้ำหาไผเดี๋ยวนี้เอื้อย อื้อ แต่งตัวสิไปหาผู้ชายน่ะ
จะไปหาผู้ชายค่ะ
สบายดีพี่น้อง <coughs> มันสิไปหาผู้ชาย
สวัสดี เล่นโทรศัพท์อยู่ตอนนี้
เอ้า กูกำลังเว้ากับมัน เป็นได
คลิปหนึ่งตุ่ม
ยายังไปใส่น่ะ
ไข่แน่แล้วไข่นี่สิอาบน้ำเลย
ไข้นั่น อันฉีดยาได้มันจั่งลง กินมันบ่ได้ลงได้ <coughs> เฮาก็ยังคือคิงไข้เมื่อวานพี่น้องเอ้ย ออกจากเรือนสาวสุยตอนเที่ยงตอนบ่ายเมื่อวานนี่ก็เข้าไปนอน นอนตื่นมาโลดคอก็เจ็บพี่น้องเอ้ย ปวดคิง โอ้ยว่ะ แล่นใต้แล่นเหนือจนบ่ได้พักผ่อนพี่น้องเอ้ย แล่น แล่นหาถ่ายคลิปนี่แหละ แล่นยามเอื้อน้องบ่ได้อยู่นะพี่น้อง แล่นหาเงินหาคำ สิไปอยู่จุดเก่าบ่ได้สิแตกหยังดอก นี่ก็ซึมสะลั่วสะเลียอยู่นี่ โอ้ลุกแล้วพี่น้อง ลุกไปหาล้างหน้าเลย ติดขมับออกไปเลย <coughs> โอ้ย มื้อนี้ก็เป็นวันศีล ศีลแปดพี่น้องจ้า มื้อแปดค่ำ เจ๊ดำก็มื้อเฮ็ดอะนะ เจ๊ดำก็มื้อเฮ็ดอันวัด พอดีแท็กก็สิลงมามื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยว่าไข้แน่แล้วว่าซั่น ถอดออกซิไข้แน่นะ แล้วเพิ่นสิลงมาก่อนเนาะ ปาให้เขา ลูกชายเพิ่นกับพี่ พี่น้องของลุงหั้นแหละอยู่เนาะ ลงมาทางนี้ก็ได้ ลูกชายก็เข้าโรงเรียนเนาะ บ่จักเป็ดจักไก่จักงัว จักสวนรดต้นไม้อีก เฟืองก็อัดไว้ก็ยังใหญ่แถวเดินบ่ทันเก็บซ้ำ อิหยังอีเอื้อย
เจ้าผู้ชายเด้อ
<laughs> มึงชวนมึงชวนเอาผัวอาวมึงมาเลยเด้อ
ผู้ลาว บ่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 
<coughs> มึงสิลงมาโนนชมพู
น้องใหม่
<coughs> เอารถลูกชายเมื่อ เมื่อแต่มื้อลูกชายก็ย่างไปโรงเรียนเช้านี่
ว่าจะช่วงบ่ายสิมาเฮือนสิจ้ะ
มึงสิมาเฮือน เออ เป็นจั่งใด เบิดเมียแล้วก็ผัวเนาะอันนั้นก็เป็นจั่งใด พาไปหาหมอน่ะ
เบิดลูกแล้วก็เมียเมียแล้วก็ผัว
เออ แล้วเป็นจั่งใดพาไปหาหมอน่ะ
นิ้ว
ฮะ
บ่ได้เป็นมาหลายปีแล้ว
นิ่วหยัง
เดี๋ยวมันดีค่ะ
เอ้า คือป้าหั้นกูหั้นแหล้วอีเอื้อย หลีบทง นิ่วทงบีก็ไปปาด
ว่า ในเรือนเบิดเป็นยกเว้นลุงผู้เดียวบ่ได้เป็นนำหมู่
เออ ไปปาดมาแล้วก็เป็นโซเลยน่ะป้ากูน่ะ
ป้าก็ย้อนปาดนิ้วหั้นแหละ
จั่งตายหั้นใด ห่าน
เพราะว่าเลาเป็นทั้งนิ้วไขหลังก็เบิดหน่วยหนึ่งป้า
อา
ตอนนี้ก็มะเร็งแหน่ บ่รู้ว่าเป็นมะเร็งนำ
เออเออ ก็ป้ากูก็เป็นมะเร็งนั่นแหล้ว
เออ ก็ไปไปปาดแล้วมันไปไปถูกมันติมันมันก็เลยลาม
มันเออมันลามบัดนี้ไปปาดน่ะ
ก็เลยแบบเอาบ่ได้เลย
เออแม่นแม่นอันเดียวกับอั่นป้าในเรือนนั่นแหละ โอ้ แม่อุเทนก็มาแล้ว
มันสิบโมงแล้วเนี่ย เขาสิปิดปิดปิดเขาพักเที่ยงกี่โมง
มีแต่คนเจ็บคนไข้หยัง
แต่เขาพักเที่ยงกี่โมง
พักเที่ยงนะ เที่ยงกับข้าวบ่าย
ประมาณบ่ายโมงพอดี
เออ เกาเหลาก็โทรนำโทรนำเราอยู่พี่น้อง
ถ้าอาเทนบ่มา เที่ยงก็บ่มา
แชตนำว่า มึงอั่น มึงใส่ดำมึงอะ
ถ้าคุณอานึกว่าสิไปปักช่องยังบ่ได้ไป
ได้หยัง
เอาตัวอันนี้
สิขึ้นฮ้านแม่ยุกิทางนั้นก็พี่น้องก็ยังบ่เซาอยู่ซั้นว่าสิไปหาหมอตอนบ่ายนะ หาได้ไสเฮ้ย มันมีบ่
นี่คุณอาถ้าคิดเล็กงามงามเลยอ่ะ คุณอาถ้าคิดเล็กงามหนึ่ง คิดเล็กงาม
มาใช้
โต๊ะไหน
เอ้ยบ่มีไข่มดแดงเด้ต้องใส่ไข่มดแดง
เมื่อวานนี้ครับปล่อย
อ่ะสิไปเนาะสิเป็นส่องเบิ่งหน่อไม้ก็บ่มีเอิ้นว่า หาหน่อไม้แกงว่าซั้น
แต่เช้า
น้าหน่อไม้นี่
อ้าสิลูกสั่งลางอยู่
พูดทั้งนั้น
<coughs> บ่มีสิพาหาหน่อไม้พี่น้อง
บ่แต่เก่านะมันซุ่มปล่อยน้ำลงสองข้างน่ะมันออกหลายแต่ว่าอันนี้มันบ่ค่อยซุ่ม
เฮ้ย เฮ้ย แม่นแท้เนาะคันแม่นบ่ผิดอันนั้นน้องสลาอยากกินแกงใส่ผักขา สิเอา
โอ้เมื่อวานเอาดอกบักเอือมาบักหลายๆนึงแม่ ไม่ใส่มีด นี่พี่น้องไม่
บ่มีบ่ได้เมื่อมื้อนี้อยู่ดูแลบ่าวบอยพี่น้องเอ้ย
เมื่อแต่เช้าพุ่นแต่เด็กพุ่น
พอน
เมื่อซุมื้อ
เมื่อซุมื้อ
ตื่นเมื่อแล้วเมื่อแต่เช้า
เมื่อแล้วกลับมาพี่น้องเอ้ยผู้นั่งสั่งขี้มูกปีดๆอยู่
ว่าพาไปหาหมอไปใส่ยาประเทศนักกว่าเก่า
เป็นไข่มันแม่นยังดอกว่านโลกคอ
เออ
กระเพาะของเนี่ยมันเศร้าขึ้นแล้ว
เช้าแล้ว
ทั้งแท้ไปบุญน่ะก็บ่ได้พากันกินเบียร์พี่น้องเอ้ย อันที่เห็นในโต๊ะนั่นก็ ยังกลับคืนมาของเก่าเขาค้น
คนเบิ่งนะเขาสิหาว่ากูนี่กินเบียร์
เออ เขาค้นมาให้ ซุเราบ่ได้กินอันนี้เรื่องจริงพี่น้อง
เป็นไงบ้าง
บ่ได้กิน แนวกินกับคาร่ำหลายอย่างอยู่
อ้าทิ หลายเลยเนาะเฮ้ยสมุหยาอยู่โห
นี่ พอดีแกงเนาะ
เฮ้ยตัวน้อยๆมันเอาเลยเฮ้ย <coughs>
จากอาการที่เป็นอยู่นะกูต้องไปนับหนึ่งใหม่เด้
เอา มึงไปกินหยังผิด
อืม บ่จักว่าผิดหยัง
คือว่าดีขึ้นล่ะ
ก็กินแบบ กินปกติอยู่ ธรรมดา แม่นปล่อยไว้ยามมันก็ขึ้นเป็นแหนงใหม่ซื่อๆเดะนี่
อันนี้หั้นแหละก็เสียซื่อๆเด้นะเฮ้ยตัวนั้นมันหุดเข้าใน
เป็นหยัง บ่แต่ก็เดี๋ยวมันซุ่มมันออกหลายปีนี้บ่ค่อยอันนั้น
พู้นน่ะ
นอนหมกไว้ให้เหือออกให้พิษไข้มันออก
ว่านกูอั่นเข้าเมือแต่เรือนไอ้ซุยน่ะบ่ายโมง เข้าเมือแล้วก็นอนจนค่ำ ปกติคันบ่เป็นหยังบ่ค่อยนอนวันดอก นอนบ่หลับ
อีซื่นจักสิตายเพราะอีซื่น
<laughs> สิไปหาหมออีกเด้อ <coughs>
น้ำน้ำบ่
เดี๋ยวให้แหนงตัวนี้เด้ โอ้ตัวใน
อ๋อเขามีแตะกระเพาะบ่มีไข่จะไข่เนาะ
เออ
ไข่นะกินยามาได้ได้มันสิแพ้กระเพาะ
สั่นติเฮ้ยสีดได้ซะ
ตีกันกินยาลายพัดแผลกับพวก
สีดได้ซะ เอานะแม่ตะปุตัวไต่มันน่ะหลายๆอันน่ะ สีดบ่ได้บ่
จาก
วันกลับไปหาหมอสองรอบ
เดี๋ยวให้ตัวลุมมันน่ะสองอันน่ะ
นี่
เออ <coughs> อ้าย มื้อน่ะพอมินิขึ้นนั่นนี่แหละพี่น้องมันคือขึ้นได้ปะ
นี่สั่งแล้วก็เพื่อเขาเห็นแหนงมัน
นี่ไส เด้นี่ นี่นี่นี่เฮ้ยนี่
มันนี่เด้แหนงมัน
อืม
นี่นะเจ๊นั่นล่ะ
อืม อืม
เกิด
หาหน่อไม้บ่ใส่เสื้อกันยาว
มันแก่แล้ว
<coughs> ก้อนน่ะมีอยู่
จักเด้
ขี้มูกอะพี่น้องเอ้ย ลายอยู่ลิดๆก็ไปสั่งออกหน่อยเดียว
เจ็บ เจ็บคอวัดลงคอเมื่อคืนนี่คือกะคือกะ
อ่าเดือนใบไม้หล่นนี่อันตรายพี่น้องเอ้ย
อืม ว่าอย่าว่าแต่คนสัตว์ก็เป็น
อืมที่ทางนี้ลายลิ สัตว์ก็แบบบาด
งัวซุมื้อนี่กะงัวควายปากเปื่อย
ปากเปื่อยตีนเปื่อยเป็นบาดเป็นแผลพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่เคยเห็นนะครับว่าแบบแบบ
นี่ก็เครื่องเครื่องคออยู่เลยนะแบบ กินน้ำบ่แซ่บว่าซั่นซะกินข้าวก็บ่อยากแซ่บ
โอ้ยข้าวแห้งบ่กิน กินข้าวเช้าแล้วเที่ยงมื้อเทื่อแล้วเบิดมื้อกินข้าวเทื่อเดียว
เช้านี้ก็ผัดกะหล่ำอ่าผัดบักถั่วใส่หมูสู่ลูกกิน พ่อเพิ่นก็ว่าสิลงมาแหละแชตลงมา
สิลงมาแต่สวรรค์นะ
เออ โอ้เฮ้ยอยู่เทิงพู้น ต้องมีมาเห็นก่อ
ไม่ใช่เคยเห็น
ต้องสีดน้ำใส่
ว่าตะกี้น่ะมันปล่อยน้ำลงนี่เด้บัดนี้มันปล่อยลงสวน มันเลยบ่ค่อยซุ่ม
อืม
ตะกี้น่ะออกดีดีนะ นิสัยคือเห็นแบบแบบ นี่ตักซากอยู่นี่
อืม สามสี่อัน
นี่นะไอ้แหนงหน่อไม้ พอดีแกง เมื่อวานเอาดอกมะอื้อมาบ้ากหลายๆมีไฟแกะไม่เหลือก็เลย
อืมโดย
แบ่งให้เขาเนี่ย
เออแกงใส่หน่อไม้
มะบวบก็มีอยู่เฮือนแต่บ่ได้เอามา ไม่ใส่ ซ้ำหนึ่งบ่ได้เห็น
ตะปูดมันสั่นโพดบ่ ตัวนั้นน่ะ
ไปหดน้ำมาเอา
อืม งามขนาด
นั่นน่ะข้างในอ่ะ
เฮ้ย เอาแม่มันหลุดหน่อยๆก็ได้
นั่นเด้จ้ะ จบไว้อยู่
โก้ยปิดกล่องก่อน <laughs> พาเฮ้ยแหนมบักใหญ่เฮ้ย พูน่ะพูน่ะพูน่ะ พูน่ะ
จบได้
บางไอ้สิจก
มันก่อ
เอาเอา
บางเทื่อตกสับ
<coughs> เด้นี่แนงนี่ นี่นี่นี่ ไม่สิเอาได้นะเฮ้ยนี่นี่นี่ตะคอน นี่นี่นี่
พูดพูดเรื่องตรงนี้
อ๋อ นี่ งามขนาดเลย มีเห็ดบักเสียมรถเพนาง
ดีว่าเป็นหลุดลงกลางเกาะ แดงบักใหญ่
อืมเฮ้ยอยู่ในตู้เย็นก็มีใช่ป่ะ ทำไมนะ
นี่ต้นไม้ทง
โอ้ย
แดงบักใหญ่
นะพี่น้อง
ไหลมันยาวลงมาลุม
หาไปหามาก็ได้บักลาย
เอา มากเทียนจะได้พุ่น
ลงอีหลีบัดนี้
จะเทิงพุ่นน่ะ
ลงอีหลีที่เฮ้ยบัดนี้
เย็นเอาไปได้ได้มักเสียมมันคายใน
พี่น้อง
ตายแล้ว ตายแล้ว
<laughs> มักเสียมค่ะพี่น้อง
แหนมันจะหลุด ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
อืมเอาเบิ่งสิได้อยู่บ่บัดนี้เอ้า
ทางจะไปประเทศกันฮะ ว่าอยากตำมันมักเสียมให้มันแหลน นี่นะหน่อไม้แหนงบักใหญ่หนึ่ง
อันน่ะบ่มีแม่นกอบ่เฮ้ย ฮะ
เที่ยอยู่ก่อน
บ่เฮ้ยแม่นกอมีบ่
โอ้ย
มักเสียมรุดเลยนี่
เสียมรุดอีกแล้ว
<laughs>
นะแหนงมันจะเทิงหมด
เห็ดเสียมคากลางกอนะ ไปตอกตะปูสมัยแล้วบัดนี้
นี่แหนงหน่อไม้อยู่เทิงตรงนี้
มันสิอยู่เด้อเฮ้ย
หน่อไม้
ฮะ ตะปูเธอน่ะมันจะอยู่ไหม
ได้อยู่นะ
เสียงยังวะ
ไก่ คันกอแล้วนั่นนี่แล้ว กอแล้วก็มักตกกลางกอนี่ใส่แหละ
นั่นใช่ เดลงมาแล้ว ขออันใหญ่ๆหน่อยเฮ้ยลงมา บ่ออกบ่แนงทางน่ะ ไว้เลี้ยงน้อง
น้ำแรงแก่
นี่เด้
แน่เมื่อตะกี้ปลายลายแน่มันแก่แล้ว
แก่เบิด
โอ้ยไฟหักจักเสือ
เสียดายเด้เนาะ นี่
นั่นเด้อ่ะโอ้ยแก่แล้วตัวนั้นเนาะปวดจนเป็นไม้
เออ ไม้ไผ่บ้านสองกอพี่น้อง แต่น้ำไม้ดังนอกมันมันมัน น้ำบ่ถือมัน มันเลยบ่ออก
อันนั้นก็แนงมักใหญ่พุ่นจะเป็นไม้พุ่นจะเด็ก
แต่เสียดาย ในสวนได้จ้ะเฮ้ย เป็นไม้ไปเลยนะไม้นะ บ่มีจักดีบ่
แก่
หลายกอซื่อๆ
นี่นะแนงมันจะแก่แล้วต้องมือถูก
เออที่จริงแนงมันหลายอยู่เนาะ
ลาย
ไม่รู้สังลางอยู่ พอเต้
บ่คันตัด ถ้าอยากให้มันเกิดแนงนะตัดนะเกิด
เออ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ในแม่งสุขุสุคนพี่น้องจ้า
ตัดแล้วหดน้ำ
เดี๋ยวพอแกงน้อย แกงสะพักค้าก็ยันแม่ลูกอ่อนพิษกรรมกลิ่นมันเด้พี่น้องแกงบ่ได้ กลิ่นมันแห้งๆก็กินอีก